นะครับ มุกนี้ก็คือต้องตอบข้อ สี่สิบห้า ให้ถูกนะครับ โดยรู้ว่าข้อ สี่สิบห้า เนี่ย เอ่อ โดยมีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในข้อนี้คือ หนึ่ง นะครับ ต้องเป็นอุณหภูมิ
อืมครับ
อ่า ปกตินะครับ กับ สอง ความดัน ปกตินะครับ ก็คือไม่ ไม่มีการให้ความร้อนกับระบบหรืออะไรนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ ตัวนี้สำคัญสุดก็คือสถานะนะครับ ของสารที่ให้มานะครับ ที่ให้มาตามปกตินะครับ ก็คือมันเปลี่ยนจากของเหลวเป็นก๊าซนะครับ
ครับ
ก็มีตัวเดียวนะครับ ที่เปลี่ยนจากของเหลวเป็นก๊าซก็คือปรอทนะครับ ปรอทในอุณหภูมิความดันปกติก็คือมันจะเป็นของเหลวครับ
ครับ
นะครับ
ของเหลว
อ่า แล้วเป็นไอระเหยนะครับ เปลี่ยนจากของเหลวเป็นไอนะครับ แล้วไอนี้เป็นพิษด้วยนะนะครับ ถ้าเราทำปรอทแตกเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆนะครับ เป็นเม็ดๆออกมา อันนี้ห้ามเอามือจับนะครับ อันตรายนะครับ ห้ามเอามือจับนะ
ครับ
นะครับ พยายามใช้เครื่องดูด
อ๋อเหรอ
อ่า เครื่องดูดฝุ่นดูดนะครับ ปรอทเราจะเจอใน เอ่อ ที่วัดไข้สมัยก่อนนะครับ อ่า ส่วนน้ำแข็งแห้ง น้ำแข็งแห้งนะครับ ปกติเราจะเจอเป็นก้อนนะครับ แล้วเป็นไอนะครับ หรือเป็นก๊าซนั่นแหละนะครับ ถ้าน้ำแข็งแห้งเนี่ยจะเป็นสามกับห้านะครับ น้ำแข็งแห้งก็คือคาร์บอนนะครับ ที่มันโดนอัดนะครับ อ่า คาร์บอนมอนก็ได้ คาร์บอนไดก็ได้นะครับ ก็อัด ก็คือโดนความดันนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำแข็งแห้งเนี่ย มันจะเปลี่ยนที่ความดันไม่เกี่ยวกับความร้อนนะครับ อ่า ต่อมาพิมเสน ก็เด็กก็จะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ พิมเสนจะเป็นผลึก
คืออะไรครับ
อ่า พิมเสนจะเป็นผลึกนะครับ สมัยก่อนเขาจะใช้เรียกว่าใช้นัดยา
ครับ
ก็คือมีจมูกอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วเขาก็จะมีเครื่อง เครื่องเป่านะครับ ก็คือเอาพิมเสนที่เป็นเกล็ดๆเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วใช้ปากเป่าฟู่ แล้วมันเข้าไปในจมูกนะครับ พิมเสนก็คือเป็นเกล็ดนะครับ ผลึกไอโอดีน มันบอกแล้วเป็นผลึก ฉะนั้นเป็นของแข็ง นะครับ ก็คือ สาม ข้อนี้ หนึ่งถึงสี่ เนี้ยเป็นของแข็งหมดนะครับ โดยที่ชี้ขาดก็คือสถานะในแบบปกติ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อหนึ่งนะครับ ปรอท